สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ดี ซี Direct วันนี้ก็ได้ของเล่นมาอีกชิ้นหนึ่ง เป็นตัวนี้ครับ Power Supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ได้จากร้านขายของเก่า ซื้อมา สามสิบ บาท ก็เอามาทำ jumper ก่อนนะครับ ไม่งั้นมันเปิดไม่ติด ก็ใส่ตัวนี้ครับ ต่อระหว่างสีเขียวกับสีดำนะครับ เขียวกับดำ ใส่ jumper ตัวนี้ไว้ มันก็จะติดแล้ว เราก็จะมาทดลองใช้นะครับ ไล่สายจากในกล่องเนี่ยนะครับ ก็คือสวิตช์นะครับ ให้เป็นขั้วบวก แล้วก็ mark สายว่าอ่านี่คือเข้าสวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าตัว booster booster ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ เก้าสิบ โวลต์นะครับ ใช้สำหรับแสงสว่างทุกคืนเลย ตอนนี้ปล่อยเข้าสายส่งสำหรับชาร์จแบตเตอรี่เอ่อชาร์จโทรศัพท์มือถือพัดลมที่เป็น ดี ซี นะครับ ที่ใช้ผ่าน switching แล้วก็หลอดไฟเซนิลุก ห้า วัตต์ เก้า วัตต์ เราก็จะมาลอง on กันนี่ครับ เก้าสิบ โวลต์จ่ายให้ supply หมุนแล้วครับ พอหมุนแล้วอ่ามาดู สีเหลืองนะครับจะเป็น สิบสอง โวลต์ สีดำเป็นกาว สีแดงเป็น ห้า โวลต์ อันนี้กาวหลุด ขออนุญาต pause แป๊บอ่าติดแล้วครับ เหลืองเป็น สิบสอง โวลต์ ดำเป็นกาวนะครับ แดงเป็น ห้า โวลต์ เราก็ต่อหลอด อันนี้เป็นหลอด สิบสอง โวลต์ หก วัตต์นะครับ ลองปิดดูครับอ่าเห็นไหมเพราะนั้นนักสะสมขยะอย่างเรา ถ้าเจอร้านมือสอง เอ้ย ร้านขายของเก่านะครับ สภาพสวยๆ กิ๊กๆ ไม่เน่าเกิน ไม่จมน้ำก็ซื้อมาเล่นดู ตัวนี้ สามสิบ บาท ดี ซี Direct